ครับเจอกันอีกแล้วนะครับผมก็วันนี้ก็คนดีคนเดิมครับ ก็มารีวิวไมค์ตัวนี้เลยเสียงที่ได้ยินอยู่ตอนนี้เป็นเสียงจากไมค์ Fifine เค หกหกแปด นะฮะแต่ตัวที่ผมซื้อมาเป็นชุด bundle ที่มีชื่อว่าตัว T หกแปดแปด ตอนแรกก็หาข้อมูลอยู่แล้วก็สงสัยเหมือนกันว่าเอ๊ะไอสองตัวนี้มันแตกต่างกันยังไงในเมื่อตัวรหัสตัวหน้าเนี่ยมันแตกต่างกันตัวหนึ่งเป็น K ตัวหนึ่งเป็น T ก็คิดว่าจะเป็นไมค์รูปแบบเดียวกันหรือว่าคล้ายคลึงกันแต่มีฟังก์ชันบางอย่างที่มันแตกต่างกันจริงๆไม่ใช่ครับ จริงๆไมค์ตัวนี้คือ เค หกแปดแปด เหมือนกันแต่แตกต่างกันที่ตัวหนึ่งเนี่ยจะเป็น bundle ที่แถมพร้อมกับขาตั้งไมค์อีกตัวหนึ่งจะเป็นตัวธรรมดาเฉพาะตัวไมค์ไม่ได้แถมขาตั้งไมค์มาด้วยข้อแตกต่างมีแค่นี้ครับนอกนั้นเหมือนกันหมดเลยสำหรับใครที่กำลังหาข้อมูลอยู่ว่าสองตัวนี้มันแตกต่างกันยังไงก็คือมีขาตั้งกับไม่มีขาตั้งตัว T มีขาตั้งตัว K ไม่มีขาตั้งแต่ว่าเป็นไมค์ตัวเดียวกันทั้งหมดครับและเสียงที่ได้ยินอยู่นี้เป็นเสียงจากไมค์ตัวนี้แบบชัดเจนเจาะจงไม่ได้มีตัวอื่นนิ่งอื่นใดเลยเป็นเสียงจากไมค์ตัวนี้เพียวๆนะครับผมไม่ได้ผ่านการ อี คิว ใดๆทั้งสิ้น สิ่งที่แรกที่เราอยากจะพูดกันในเรื่องของไมค์ตัวนี้เลยนะผมคิดว่าที่ซื้อไมค์ตัวนี้มาผมมีไมค์ตัวนี้อยู่แล้วเว้ยผมมี Fifine ตัวตัวนี้เป็นไมค์คอนเดนเซอร์อยู่แล้วแต่ว่าทำไมถึงซื้ออีกตัวหนึ่งเพราะว่าเวลาใช้งานจริงๆเนี่ยปัญหาหนึ่งที่เจอมากก็คือพอมันเป็นไมค์คอนเดนเซอร์ ไมค์มันจะเก็บ range กว้างมากจะเก็บเสียงได้ค่อนข้างละเอียดและไกลเสียงบางเสียงที่เราไม่อยากได้ยินไม่อยากได้ฟังเนี่ยมันก็จะเข้ามาในไมค์ของเราเวลาที่เรา record ขึ้นมาเนี่ยบางทีเราไม่ได้อยากจะได้ยินเสียงนั้นใน track ของเราอ่ะมันทำให้มันยากขึ้นเวลาที่เราไป edit เพราะว่ามันจะมีเสียงแทรกมากขึ้นเราก็ต้องทำการ noise cancelling หรือว่าตัดเสียงไม่จำเป็นออกไปไป อี คิว นู่นนี่นั่นซึ่งก็ไม่ถนัดในเรื่องนี้แล้วมันก็เพิ่ม process ในการทำงานด้วยดังนั้นน่ะตัวผมเองก็เลยเลือกที่จะใช้ไมค์ตัวนี้มากกว่าซึ่งเป็นไมค์ dynamic มันจะรับเสียงค่อนข้างแคบมันทำให้เราเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องมา process กับงานทีหลังเยอะเท่าอันเมื่อก่อนแต่เสียงอะชอบอันไหนมากกว่าโดยส่วนตัวแล้วอะพอเวลาทดสอบจริงๆอะผมกลับชอบเสียงของเจ้าตัวไมค์ที่เป็นคอนเดนเซอร์มากกว่าผมรู้สึกว่าเสียงมันค่อนข้างนุ่มค่อนข้างละมุนมากกว่าเสียงตัวนี้แต่ในการทำงานโดยทั่วไปแล้วอะเรา ก็คิดว่าตัวเนี้ยตอบโจทย์กว่าในเรื่องการพูดการนู่นนี่นั่นเพราะว่าปัญหาหลักๆของไมค์คอนเดนเซอร์เมื่อก่อนน่ะจะถูกบอกว่าไมค์คอนเดนเซอร์ถ้าซื้อไมค์ทั้งทีอ่ะควรซื้อเป็นคอนเดนเซอร์สิเวลาจะเอาไปร้องเพลงจะเอาไปพอดคงพอดแคสต์ต่างๆนานาเนี่ยก็มักจะใช้ไมค์คอนเดนเซอร์เป็นหลัก เพราะว่าไมค์คอนเดนเซอร์เนี่ยต้องมันมันรับเสียงได้กว้างกว่าทำให้เราเนี่ย process กับเสียงได้มากกว่า เพราะมันเก็บเสียงเยอะไง มันเก็บมาหลากหลาย ด้วยความที่มันมี range ของการเก็บเสียงกว้างเนี่ย มันจะเก็บเสียงสูง เสียงกลาง เสียงต่ำ เสียงอะไรต่างๆ นานาเนี่ยได้เยอะกว่าเจ้าตัวไมค์ Dynamic และไม่จำเป็นที่จะต้องพูดใกล้ๆแบบไมค์ Dynamic แบบนี้ แต่ว่าเวลาที่เราใช้งานจริงๆอ่ะถ้าคนไม่มีห้องอัดเสียง ไม่มีห้องเก็บเสียง เสียงจะเข้าค่อนข้างเยอะมาก ยิ่งเวลาใส่หูฟังมอนิเตอร์ไปด้วยอ่ะ เราจะยิ่งรับรู้รายละเอียดเลยว่าบางทีอ่ะ เราจะได้ยินเสียงคนทิ้งขยะอยู่ที่หน้าบ้าน ทั้งทั้งที่จริงแล้วอ่ะ ถ้าเป็นหูปกติของเราอ่ะ เราจะไม่ได้ยินเสียงนั้นเลยเว้ย แต่พอมันเป็นไมค์คอนเดนเซอร์มันเก็บเสียงระยะไกลที่มันเป็นเสียงสะท้อนนู่นนี่นั่นน่ะได้ดีมากๆ มันเป็นทั้งข้อดีและข้อเสีย ถ้าคนต้องการที่จะเอา ไฟล์เสียงหรือว่าต้องการจะอัดเสียงเพื่อไป process ต่างๆ แล้วมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของการ process อ่ะ ผมคิดว่ามันเหมาะนะที่จะเอาไมค์คอนเดนเซอร์ไปใช้งาน แต่ถ้าเป็นคนที่แบบว่าไม่ได้อยากที่จะไป process กับอะไรมันมากมาย อยากใช้แบบเสียงของมัน pure ๆเลย ไม่ได้อยากที่จะไปคอย อี คิว นู่นนี่นั่นเนี่ย ไมค์ Dynamic ตอบโจทย์กว่า ซึ่งตัวนี้เป็นไมค์ Dynamic และที่ผมซื้อเพราะว่ามันเป็นสีขาว และตอนนั้นเป็นช่วงลดหกหกได้มาในราคาประมาณ สามพัน กว่าบาท สามพัน เท่าไหร่วะ เออ ไม่แน่ใจ เดี๋ยวแปะราคาไว้ให้อีกที แต่ว่าได้มาในราคาที่รู้สึกว่าตัวเองรับได้ มาพูดถึงข้อเสียอย่างหนึ่งที่เจอเลยก็คือตัวนี้ไมค์ไอ้ตัวนี้นะฮะ มันจะมีปุ่มกดอยู่ให้ดู ปุ่มกดมันอะตัวเห็นสีเขียวนี้ไหม ปุ่มกดตัวเนี้ยมันมักจะไปโดนเองเว้ย งงไหม คือไม่งงหรอก หมายความว่าผมอะมักจะไปโดนตัวเนี้ยปุ๊บ อ่าไม่โดนอีก พออยากจะโดนก็ไม่โดน <coughs> ใช่ เมื่อกี้คือเหตุการณ์จริงที่มันมักจะเกิดขึ้นบ่อยๆ ก็คือผม มักจะโดนมันนะ ไม่รู้อ่ะ บางทีมันก็ไปโดนอ่ะ ซึ่ง ถ้า ไม่ชอบเลยอย่างนี้ก็คือมันเป็นทัชสกรีนนะ คือมันเป็นระบบแตะ เป็นระบบสัมผัส เป็นระบบเซ็นเซอร์ ไม่ใช่ physical button นะฮะ อ่ะแล้วไมค์ก็ร่วงเลย มันไม่ใช่ physical button ทำให้บางครั้งมันอาจจะไปโดนโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ และหลายครั้งก็ไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะ ที่จะไปโดนมัน แล้วมันก็ เหมือนเมื่อกี้ผมไม่ได้อัดคลิปนี้คลิปแรกนะ เมื่อกี้ผมอัดไปแล้วรอบหนึ่ง แล้วรู้สึกว่า อ้าวไอ้เหี้ยเสียงหายไปไหนวะ แม่งคุยคนเดียวมาสิบนาที แล้วเป็นการคุยคนเดียวที่ปากขยับแต่เสียงไม่มี ก็สงสัยว่ามันเป็นเพราะอะไร ไม่ได้เปิดลำโพงหรือเปล่า ลืมเปลี่ยน channel ลำโพงปะ output หรือเปล่า นู่นนั่นจริงๆ ไมค์มันอ่ะ มันเป็น ด้วยความมันเป็นระบบสัมผัสเป็นเซ็นเซอร์ บางครั้งอ่ะมันมันไปโดนเอง ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันไปโดนได้ยังไงเผลอเลยแล้วมันเป็นบ่อยมากเป็น สอง สาม สี่ ห้า ครั้งหลายครั้งแล้ว ซึ่งถ้าเป็นงานซีเรียสจริงจังที่เรามีโอกาสอัดแค่ครั้งเดียว หรือว่าเราไม่ได้มีคนมอนิเตอร์คอยดูแลด้วย ไม่ได้คนไม่คอยไม่มีคนคอยมอนิเตอร์เสียงที่ได้ยินจากตัวไมค์ด้วยเนี่ย บางทีมันอาจจะให้แบบว่าอ้าวเสียงหายไปไหน ถ้าทำงานคนเดียวเนี่ย อันนี้คือข้อเสียอย่างเดียวที่ผมเจอ แต่การใช้งานทั่วไปเนี่ย ถ้าคุณกำลังมองหาไมค์ตัวหนึ่งที่มันเสียงดี เสียงดีหรือเปล่า ก็เสียงที่ได้ยินอยู่เนี่ย คือมันมันมันเสียงมันโอเค แล้วก็ราคาโอเค สีมีสีขาว พร้อมกับขาตั้งสีขาว ถ้าคุณกำลังมองหาไมค์ dynamic ที่มัน เอ่อเอาไว้พูดคนเดียว หรือว่าเอาไว้ทำวิดีโอคนเดียว หรือว่าเอาไปอัดพอดแคสต์คนเดียวอะไรอย่างเงี้ย ผมคิดว่ามันค่อนข้างเหมาะกับการใช้งานของแบบโซโล่พอดแคสต์การทำรายการคนเดียว การอัดคลิปวิดีโอคนเดียวเนี่ย ผมคิดว่ามันค่อนข้างเหมาะ แล้วก็ไม่ได้มี setup ที่ยุ่งยากก็คือการเสียบ ยู เอส บี เข้าไปที่ ไม่ว่าจะเป็น Mac หรือ พี ซี ของคุณ เท่านั้นก็มันสามารถใช้งานได้แล้ว ไม่ได้มีความสลับซับซ้อนใดๆ แล้วก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไป process เสียง ไปลดเสียงเพิ่มเสียงอะไรทีหลังมากมาย คือเสียงจากที่มันอัดมาเลยก็ใช้ได้ดีอยู่แล้วนะครับ ไม่ได้แย่อะไรนะ รวมถึง มันจะมีช่อง เอ็กซ์ แอล อาร์ สำหรับคนที่ใช้ Audio Interface หรือว่า Sound Card ในการบันทึกเสียง ผมก็มี Audio Interface เหมือนกันนะแต่พังไปแล้วอันหนึ่ง <laughs> คือมันไม่ได้พังหรอกแต่ไม่ได้เอาไปซ่อมสักที ซ่อมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะใช้ได้ ตัวเก่าตัวเก่าตะกึกเลยตัวนี้นะฮะ มันจะมีช่อง ยู เอส บี สองจุดศูนย์ ซึ่งพินที่อยู่ข้างในมันหักไปทำให้เวลาใช้งานนะมันใช้งานไม่ได้ ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเอาไปซ่อมที่ไหน ถ้าสมมุติว่าใครมีที่แนะนำนะครับผมสามารถส่งไปซ่อมได้ก็แนะนำหน่อยเด้อ หรือว่า ถ้าให้ซ่อมเองคงจนปัญญาจริงๆฮะ ไม่สามารถที่จะถอดออกมาแล้วบัดกรีได้นะจ๊ะก็สำหรับคนที่ดูคลิปนี้อยู่แล้วกำลังหาไมค์หรือว่าหารีวิวแบบบ้านๆ plain ๆ คือผมไม่ได้จะตัดต่ออะไรมากมายจริงๆอ่ะ คลิปนี้ที่คุณกำลังเห็นอยู่ ผมไม่ได้คิดสคริปต์ผมแค่พูดไปเรื่อย get ปะ <laughs> ผมไม่ได้คิดสคริปต์ไม่ได้เขียนไว้ก่อนว่าด้วยว่ามันจะอัดเป็น วิดีโอที่แบบเอาไป พูดนู่นนี่นั่นให้คุณได้ฟังเข้าใจกัน แต่ว่าอยากจะบอกเฉยๆ ถ้าว่าไมค์ตัวเนี้ยมันเป็นลักษณะหรือว่า character ของเสียงมันประมาณนี้ ถ้าคุณชอบผมก็ซื้อได้เลย ผมคิดว่าผมชอบผมก็ซื้อเลยนะฮะ เพราะว่ามันก็ได้ใช้งานจริงๆ แล้วก็ตัดเสียงรบกวน ไม่ได้เรียกว่าตัดเสียงรบกวนดีว่าเรียกว่ามันไม่ได้เก็บมาตั้งแต่แรก เออ มันไม่ได้เก็บมาตั้งแต่แรก ทำให้เราเนี่ยไม่จำเป็นต้อง process อืม อันนี้แหละดีในราคา สามสี่พัน วอนจริงตัวเลือกมันค่อนข้างมีหลากหลายนะ ตัวเลือกที่เปรียบเทียบกันเห็นได้ชัดๆเลย ถ้าคุณกำลังมองหาไมค์ที่เป็น ยู เอส บี Type C นะฮะ บางอันน่ะถ้าเป็นรุ่นเก่าๆหน่อยอย่างเช่นตัว Fifine ตัวตัวเนี้ยถ้าเป็นรุ่นเก่าๆหน่อยอย่างเช่น Fifine ตัวเนี้ยเป็นไมค์คอนเดนเซอร์ที่ ช่องเสียบเข้าตัวไมค์อ่ะเป็นไมโคร ยู เอส บี ซึ่งมันก็เป็นพอร์ตเก่านะฮะใช้งานไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอกแต่ว่าผมเป็นคนนึงเนี่ย ที่ต้องการจะใช้สายเส้นเดียวแล้วจบใช้ MacBook Pro ปี สองพันสิบเก้า ที่ช่องแม่งมีแต่ Type C ทั้งนั้นเลยมี สี่ ช่องแต่เป็น Type C หมดเลยไม่มีช่องหาเหวอะไรไม่ให้ผมเลยผมเลยมักจะเลือก device หรือว่าอุปกรณ์ที่มันเป็น Type C to C ไปเลยโดยที่ไม่ต้องต่อฮับแต่จริงๆก็ต้องต่ออยู่ดีเพราะยังไงมันก็ไม่พอนะครับผมดังนั้นแล้วอ่ะถ้าใครกำลังเลือกตัวไมค์เป็น ยู เอส บี C ส่วนสายที่แถมมามันจะเป็น ยู เอส บี C กับ ยู เอส บี A C to A อ่ะนะมันจะเป็นสองหัวเนาะ แล้วเวลาเขาให้มาเนี่ยเนี่ยมันก็จะมีตัวขาตั้งไมค์มาให้มีเจ้าตัวไมค์มาให้มีสาย ยู เอส บี C to A มาให้หนึ่งอันนะครับผมก็ประมาณนั้น แล้วก็ไอตัวไมค์เนี่ยไม่ได้พูดถึงสเปคมันรายละเอียดอะไรมากมายเนาะเหมือนเมื่อกี้จะพูดไปแล้วคือมันใช้เอ่อ เอ็กซ์ แอล อาร์ ได้เหมือนที่บอกไปเมื่อกี้ต่อเข้ากับ Sound Card หรือว่า Audio Interface ของเพื่อนๆได้สำหรับใครที่อยากจะยกระดับความไพเราะของเสียงหรือยกระดับคุณภาพของเสียงให้มันเพิ่มมากขึ้นเนี่ยมันก็ยังเป็นทางเลือกที่ยังอยู่ในทางเลือกของท่านอีกทางหนึ่งสำหรับโดยส่วนตัวนะผมรู้สึกว่าผมชอบหนึ่งอย่างเลยที่ที่เหตุผลที่ใช้ในการตัดสินใจซื้อมาก็คืออยากจะลองตัดจัดโต๊ะคอมเป็นโทนสีขาวแล้วก็อยากจะได้ไมค์สีขาวมาสักตัวหนึ่งนะฮะไม่ได้อยากได้สีดำและแล้วก็อยากให้มันเป็นไมค์ Dynamic ที่ range อยู่ในราคาไม่เกิน สี่พัน มาพร้อมขาตั้งตัวนี้ ที หกหกแปด หรือว่า ที หกแปดแปด วะอืมสักรหัสนี่แหละค่ะมันเป็นไมค์ที่ ผมคิดว่าตอบโจทย์ผมทั้งหมดเป็น ยู เอส บี ซี เป็นไมค์ Dynamic เป็นสีขาวหน้าตาดูไม่ได้หน้าตาดูไม่ได้ ไม่ได้มีความซับซ้อนไม่ได้มีความอิเล็กทรอนิกส์อะไรมากเป็นแค่ไมค์แท่งๆหนึ่งให้ความรู้สึกเรียบ minimal something like that ผมคิดว่าคุณตัดสินใจได้ง่ายจากการฟังเสียง วิดีโอนี้ในการให้ช่วยคุณตัดสินใจถ้าใครบอกว่าวิดีโอนี้เป็นวิดีโอในการรีวิวที่ยืดเยื้อเอื้อเอื่อยเป็นในการรีวิวที่งงงวยฉวยฉงน และไม่เข้าใจในสิ่งที่ผมพูดผมก็อยากจะบอกทุกๆคนว่าผมก็ไม่ได้เข้าใจตัวเองขนาดนั้นถ้าใครไม่ชอบก็กดไลค์นะครับถ้าใครไม่รู้สึกว่า คลิปนี้แม่งรีวิวหาเหวอะไรไม่รู้ก็กดแชร์ได้ถ้าสมมุติว่ารู้สึกแย่กับวิดีโอนี้จริงๆผมก็ยอมรับการกด subscribe ของทุกคนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ วี